อาหารไทยนิยมวันนี้ภูมิใจนำเสนอ กุยช่ายจากร้าน Mali เกี๊ยวซ่า กุยช่ายตลาดพลูเยาวราช
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเล่นชื่อโอนะคะอ่าชื่อจริงปุญญนุชเจริญศิลป์ค่ะ เป็นเจ้าของร้าน Mali เกี๊ยวซ่ากุยช่ายตลาดพลูจ้ะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเด็กตลาดพลูเหมือนกับเราอยู่แถวนั้นมา
ครับ
เราก็จะรู้ว่าอันไหนอร่อย อันไหนไม่อร่อย ก็คือถ้าเราดั้งเดิมเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเป็นแป้งบาง และไส้มันจะแน่นอ่าและตัวเนื้อแป้งจะเหนียวหนุบหนุบนิดนิดกุยช่ายก็จะมีกุยช่ายไส้ผักเลยดั้งเดิมของเขาจะเป็น
อ่า
signature เพราะว่าส่วนมากคนจะนิยมกินผักตัวนี้
อืม
แล้วก็จะเป็นหน่อไม้เผือกแล้วก็มันแก้ว
นอกจากกุยช่ายแล้วที่ร้านขายอะไรอีกครับ
ก็จะมีกุยช่าย มีตัวนึ่ง ตัวนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวทอด ตัวทอดก็อร่อย
อ่า
อ่า แล้วก็จะเป็นเกี๊ยวซ่า ถ้าจะให้ดูอร่อยเลยนะ ตัวแป้งต้องไม่หนา ตัวแป้งต้องบาง แล้วจะสีขาวใสๆ จะไม่สีขาวขุ่นๆ เพราะถ้าสีขาวขุ่นๆอ่ะ ตัวแป้งมันจะคนละอย่าง
อ่า
มันจะไม่เหนียวหนุบ แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นแป้งอย่างเงี้ย มันมันจะไม่หนา แล้วข้างในอ่ะไส้มันจะเยอะ แต่ต้องบอกก่อนว่าต้องอยู่ที่ร้านว่าเขาทำไส้เยอะไส้น้อยแค่นั้นเอง
อ่า
แต่ของเรารับประกันค่ะไส้เยอะ
อ่า
Mali เกี๊ยวซ่ากุยช่ายตลาดพลูก็จะอยู่หน้าร้านเด็กสมบูรณ์เลย ลูกค้าก็จะเห็น เพราะส่วนมากก็จะเห็นป้ายอะไรอย่างเงี้ย ป้ายหน้าร้านเราเราก็จะเห็น
ครับ
Facebook ก็จะเขียนว่าเกี๊ยวซ่าเยาวราช by เจโอค่ะ เพราะว่าชื่อเล่นเจโออยู่แล้ว
อืม อ่า
เราก็เลยเปิดเป็น by เจโอ ก็ดูตามช่องทางนั้นก็ได้ ก็จะมีทั้งปลีกทั้งส่งแล้วแต่ลูกค้า จะมีหน้าร้าน แล้วก็จะมีพวก ไลน์แมนฟู้ดแพนด้า
อืม
แล้วก็โรบินฮูดจริงๆอ่ะอาหารไทยอ่ะอร่อยนะ
อืม
ต่างชาติก็ชอบ แต่ส่วนมาก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถูกปากแน่นอนค่ะ